สวัสดีครับพี่น้อง พบพอกันไหมนะครับ อีกหนึ่ง อี พี ครับผม กับช่อง YouTube ปอนรถไถของเรานะครับ มือนี้พามาจับระดับให้หน้าพี่น้อง แปลงเดียวห้าไร่ครับผม ให้เดียวอดจอดด้วยพี่น้องปุ้ยใหญ่หลายครับ ผมก็ได้เคลียร์ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้น ขั้นหน้าขึ้นทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเทิงเป็นทางนะพี่น้อง โอ้มาโฟกัสโอ้ครับผมสุดสายหูสายตา แล้วก็ เหลือไตทางทั้งนี้นะครับรอเจ้าของหน้าเพิ่นเอาทอมาฝังอยู่พี่น้องเอามาฝังหมองจ้อไว้เพิ่นนะครับหมองนี้ ฝังแล้วก็สิขึ้นไตนะครับ ท่อน่ะมีแล้วพี่น้องแต่ว่ามันสั่นนะครับบอกให้เพิ่นเอามาต่อ ก็ สิเคลียร์ทาง พร้อมจับระดับเก็บงานนะครับมื้อนี้เป็นมือที่ สองเครื่องของการเฮ็ดงานนะครับเฮ็ดมาแล้วมือเครื่องครับมื้อนี้ก็เป็นมือที่สาม มือแรกมาเต็มมือมือที่สองมาเครื่องมือครับมือที่สามนี่ก็รอมึงครับจักสิเต็มมือบ่เต็มครับถ้าแล้วก็สิส่งงานให้มึงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เฮาสิพาจับระดับหน้างานก่อนนะพี่น้องคือเฮาเคลียร์ซะก่อนทำได้ซำหนึ่งนะครับ เอาตามสายตาที่เฮาว่ามันต่ำหม่องใดมันสูงหม่องใดนะครับเคลียร์ใส่ พอเคลียร์ใส่แล้วเฮาก็สิจับระดับด้วยกล้อง survey นะครับผมก็บ่ได้รับประกันหาบนะครับ แต่ว่าก็ขอเฮ็ดให้ดีที่สุดนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นทางอีกเส้นหนึ่งครับเสริมขึ้น ส่วนหมองนี้เป็นคู่สระนะพี่น้องเพิ่นบ่ให้ใส่นะครับเปลืองพื้นที่เนี่ยนะ มันใหญ่อยู่แล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวสิให้สร้างเรียบเอากล่องมาตั้งกันครับ จับขาวๆก้อนมึงก้อนพี่น้องมันหนาให้ใหญ่ครับมึงด้วยสายตากับมึงยากนะครับผม ตัวตาแห้งครับหน้าให้ใหญ่ จับขาวๆแล้วเราก็สิไล่ใส่นะครับมองได้มันต่ำ
เก้าเจ็ด
โซ่เจ็ดไว้จับระดับเลยเจ้าของหน้าครับพี่น้อง
ยังต่ำอยู่ครับ
เห็นหมองต่ำแล้วครับ
ไปไป
ยังยังยัง อยากไปนักแกผลพี่น้อง ประมาณเครื่องแข้งนะครับผม เห็นทางไล่ดินนะครับก็สิไล่ลงไปจักหน่อยก็ยังสิ ก็ว่าใกล้เคียงที่สุดยังจับมาอีกรอบครับ ว่านี้ก็แวะบกจกเลาะอยู่บ้านนี่ ฮอดในฮอดย่ามขูด เอาอยู่รักเบก
อะไรอะไรครับพี่
โซ่เจ็ดเตี่ย แค่นี้สูงแน่นี่ จากสายตา ตั้งค่าให้เพิ่นจับเลยครับ สูตรใหม่เดี๋ยวไอ้สูตรเดือนหามึง ถ้ามันไก่ถ้ามันอันไก่ตัวก็ฟิวแล้วไอ้ก็ไปหมุนอันน้อยๆก็ได้หมุนอันน้อยๆแม่นหมุนอันน้อยๆเดือนมันก็สิเดือนหา
บ่เห็นมันอยู่ เจ้าบ่เห็นมัน
โอ้โหเลยปั๊บแล้วเหมือนนี้
ไปกันต่อครับพี่น้อง หลังจากจับระดับแล้วนะครับก็ได้พักเที่ยงกินข้าว เคลียร์ทางเด่นเล็กๆน้อยๆครับมอในแล้วคักนะพี่น้องตัวนี้ เคลียร์เอาให้เพื่อนว่ารักหัวก่อนครับก็จังสิไต่มาอีกรอบหนึงแต่ว่าทางนั้นไต่แล้วเบิดแล้วครับ ตอนนี้คือหน้าต่ำทั้งผีครับผม สิมาสูงอยู่หมองไถไว้นี่นะครับประมาณเครื่องแข่ง ก็สิลากดินม้วนไถไว้นี่ครับลงไปถม แล้วก็สิว่าสิเก็บงานเลยครับมื้อแลงคันมัน ว่าได้รับก็คือสิโอเคนะครับมื้อนี้น่าสิแล้ว เอาสิบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องเดี๋ยวสิให้ น้องชายถ่ายคลิปให้นะครับสิไล่ดินลงไปถมหม่องมันต่ำครับบาดนี้แล้วก็สิล้างให้หน้าเลยครับพร้อมเก็บงาน